หลักๆของเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยอีกชุดนี้น่ะ คือ เราต้องดูก่อน ว่าใครคิดกับใคร อย่างข้อหนึ่งเนี่ยเราจะแยกเป็นสามส่วน คือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของตัวเลขเขาให้อะไรมาครูก็เขียนเป็นอย่างนั้นก่อนนะ เขาให้ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบสี่มาครูก็เขียนเป็น ร้อยสี่สิบสี่แต่เราสามารถสลับที่ได้ อย่างข้างบนเนี่ยมันคือการคูณกันหมดเลยทุกตัวเลยครูก็จะเอาเอาสลับร้อยมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ เรียงให้ดีๆนะแล้วก็ตามด้วย m ถูกไหม m กำลังลบสอง แล้วก็ m กำลังสาม แล้วก็ข้างท้ายก็จะมี n กำลังห้าเอาไว้แปะท้ายกันอย่างเงี้ย เพราะว่าข้างบนข้างบนมันคือการคูณกันทุกตัวนะอย่างอย่างสิบสี่แล้วก็เลขยกกำลังฐาน m แล้วก็เลขยกกำลังฐาน n เนี่ย การเขียนก็คือการคูณกันการคูณการสามารถสลับที่กันได้หมดเลยข้างบนครูก็เลยสลับที่ให้ตัวเลขมาอยู่หน้าสุด แล้วตัวที่มันเป็นฐาน m ก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ฐาน n ก็อยู่ด้านท้าย ข้างล่างก็จะทำเหมือนกัน ก็คือร้อยยี่สิบห้าอยู่หน้าสุด ก็ตามด้วยสามสิบหก ทีนี้มันมีฐาน m อ่ะฐาน m ครูก็ไปอยู่แถวๆแถวนี้นี่ไง ส่วนฐาน n ก็ ไปอยู่แถวๆ n ก็ n กำลังลบสี่ คูณกำลังเจ็ด และเราก็จะมองเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของตัวเลข ก็เดี๋ยวก็ไปคิดส่วนของตัวเลขเขา กลุ่มของเลขยกกำลังฐาน m แล้วก็กลุ่มเลขยกกำลังฐาน m อย่างเงี้ยถ้าเราจัดหมวดหมู่เงี้ยเฮ้ยเออเออดูมันสบายตาดี เนาะแต่ถามว่าต้องถึงขั้นนี้ไหมก็ไม่ต้องก็ได้แต่นี่ครูเขียนให้มันละเอียดไว้ก่อน เพราะว่าเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังเราก็จะเข้าใจว่าส่วนของตัวเลขก็ต้องเขียนเลขยกกำลังนะ เดี๋ยวเราลองเขียนให้ดูนะ ถ้าเราเขียนเป็นเลขยกกำลังเนี่ย ร้อยสี่สิบสี่มันคือสิบสองกำลังสอง หนึ่งร้อยมันคือสิบกำลังสองร้อยยี่สิบห้ามันคือห้ากำลังสาม สามสิบหกมันคือหกกำลังสอง ปรากฏว่าถ้าเขียนเป็นเลขยกกำลังปุ๊บ เลขยกกำลังคูณกันหารกันฐานต้องเท่ากันถูกปะถึงจะคำนวณได้แต่นี่ฐานไม่เท่ากันไง ถ้าสมมติเขียนเป็นเลขยกกำลังแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคิดเป็นเลขแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขยกกำลังก็ได้ คิดแบบเศษส่วนธรรมดาเลยตัดกันธรรมดาเลย อย่างคู่เนี่ย ใช้ไหมยี่สิบห้าเลย ยี่สิบห้าสี่ครั้งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าห้าครั้งได้ร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็ใช้แม่สิบสองกันนะ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คู่นี้ก็ใช้สามอีกสักหนึ่งครั้งเพราะสาม หนึ่ง สาม สาม สี่สิบสอง ปรากฏตัวเลขข้างหน้าเราก็ใช้แบบเศษส่วนตัดทอนธรรมดา เราได้เลขอะไรออกมาก็ข้างบนสี่คูณสี่ก็กลายเป็นสิบหก ข้างล่างเหลือเป็นเลขห้า ก็เขียนแค่นี้ และตรงเลขยกกำลังฐาน m มันมีอยู่สามตัว คิดทีเดียวกันเลยนะก็เขียนฐาน m รอไว้ แล้วก็ชี้กำลังมีอยู่สามตัวครูก็เขียนรอไว้เลยนะ นี่ แต่ทีนี้มันมีเลขยกกำลังที่มันเป็นตัวคูณอ่ะถ้ามันเป็นตัวคูณเนี่ย m กำลังสามเป็นตัวคูณ แปลว่าข้างหน้าของเลขสามต้องขั้นด้วยบวก ส่วน m กำลังลบห้า ตัวเนี่ยมันเป็นตัวหาร คืออยู่ข้างล่างคือตัวหารถ้าเป็นตัวหารชี้กำลังเราเขียนไว้แล้วเนี่ยข้างหน้าชี้กำลังเขาต้องเป็นลบ ส่วนฐาน n ถ้าสมมติมันมีแค่สามตัวครูก็เขียน เขียนที่เดียวเลยก็คือชี้กำลังก็เขียนรอไว้ เขียนเอาไว้เลยแล้วก็ ถ้าใครเป็นตัวอยู่ข้างล่างความหมายมันคือตัวหาร ชี้กำลังของเขาต้องขั้นด้วยลบ อันนี้ก็อยู่ข้างล่างก็เป็นตัวหารก็ต้องขั้นด้วยลบ ครูจะเขียนฐานไว้ก่อนเขียนชี้กำลัง รอไว้ก่อนใครอยู่ข้างล่างเนี่ยชี้กำลังของเขาเนี่ยต้องขั้นด้วยลบเลย แต่ถ้าอย่างฐาน m เนี่ยใครอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยชี้กำลังของเขาก็ต้องขั้นด้วยบวก ใครอยู่ข้างล่างก็ต้องขั้นด้วยลบแต่ครูเขียนชี้กำลังรอไว้ก่อนนะ ที่เหลือไปคิดเลขของชี้กำลังเอา อันนี้ครูไปทดเอานะ ลบสองบวกสามก็จะกลายเป็นบวกห้า คิดคู่นี้ก่อน เป็นบวกแปดไอ้เหตุเหตุผลที่คิดคู่นี้ก่อนเพราะมันมันมันเครื่องหมายเดียวกันก็คิดไปก่อนนะ อันนี้ก็จะกลายเป็นหก เพราะจริงๆถ้าถ้าเขียนเนี่ยก็แค่สี่มันสามเขียนสามบรรทัดจบแล้ว นี่ก็จะเป็นห้า นี่ก็จะกลายเป็น บวกสี่แล้วลบเจ็ดอันนี้ก็ได้นะนี่ก็เป็นเก้าลบเจ็ดก็กลายเป็นสอง ข้อหนึ่งจดไหม คือเริ่มต้นครูจะแยกหมวดหมู่ไว้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้คิดเป็นส่วนๆเอาอ่ะเพราะถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับร้านค้าร้านหนึ่งอ่ะวันเนี้ยเขาไป ซื้อของเข้าร้านอ่ะไอ้หน้าตาโจทย์เนี้ยคือว่าพอไปซื้อของเสร็จเอาของลงไว้อย่างเดียวเลย มันจะปนๆกันหมดเลยอย่างเงี้ย นี่คือสินค้าไม่ว่าจะเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นนมไม่ว่าจะเป็นมาม่าสบู่ยาสีฟันกองกันหมดเลย ทีนี้เราจะจัดร้านแหละเราจะจัดร้านเราก็ต้องแยกหมวดหมู่ให้ดี โจทย์ของเราหมวดหมู่เราจะมีตัวเลข เลขยกกำลังฐาน P กับเลขยกกำลังฐาน Q มีแค่สามกลุ่ม แล้วก็ ถ้ามันเป็นเศษส่วนคูณกันแบบนี้อย่างนี้นะเหมือนกับเมื่อกี้แหละแต่แต่ครูจะเขียนอย่างนี้นะ สี่สิบเก้า คูณกับยี่สิบเจ็ดคือถ้ามันเป็นลักษณะเศษส่วนคูณคูณหารหารเป็นอย่างนี้นะเราสามารถแยกอย่างนี้ได้เลยนะ คูณยี่สิบเอ็ด อันนี้คือกลุ่มของตัวเลข แต่ถ้าเป็นกลุ่มของฐาน p ก็เป็น p กำลังสี่ p กำลังห้านี่ p กำลังสี่ p กำลังห้าส่วนข้างล่างก็จะมี p กำลังสาม หมดแล้วนะ p มีสามตัวนะโอเคนี่คือกลุ่มฐาน p แล้วก็กลุ่มฐาน q ข้างบนมีตัวเดียว ส่วนข้างล่างมีสองตัว อันนี้ไม่มีชี้กำลังเขียนให้มันด้วยก็คือกำลังหนึ่ง เขียนแบบนี้แล้วดูสบายตาดีว่ามันมีสามกลุ่มนะแล้วเราก็แยกแยกมาชัดเจนเลยนะเนี่ย ว่าตัวเลขฐาน P แล้วก็ฐาน Q ไอ้ลักษณะนี้ก็ยังใช้เป็นตัวเลขธรรมดายังได้อยู่นะ ยังไม่จำเป็นต้องเป็นเลขยกกำลังก็ได้นะ สมมติเราจะคิดอันเนี้ย ก็หาตัวตัดกันก่อน คู่นี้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 ใช้ไหมเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ส่วนคู่นี้ใช้ใช้แม่เก้าก่อนนะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด แล้วนี่สามเหมือนกันอีกก็ตัดกลายเป็นหนึ่ง นี่ไงส่วนของตัวเลขจบแล้ว ก็เขียนเลยว่าเจ็ดส่วนเก้า แล้วก็มาตัวแปร p เลขยกกำลังฐานด้วยกันหมดเลยคูณคูณหารกันฐานเดียวกันก็เขียนฐานรองไว้ แล้วก็ชี้กำลังในกูเขียนเราเลยนะ เห็นอะไรเขียนตามลำดับนะอ๋อเห็นสี่นี่ไงลบห้าสามเขียนเราไปเลย แล้วใครเป็นตัวที่อยู่ข้างบน ชี้กำลังของเขามันก็ต้องมีบวกอยู่ระหว่างกลางตรงนี้ ใครที่อยู่ข้างล่างถือว่าเป็นตัวหารตัวหารก็ต้องมีลบอยู่ข้างหน้าเขา เดี๋ยวก็ไปคิดเอาแล้วก็แล้วก็พักไว้ถูกไหมอันนี้คิวบ้าง ก็มีเลขอะไรมีหก มีสองมีหนึ่งครูก็เขียนชี้กำลังรอไว้ ใครเป็นตัวอยู่ข้างล่างก็ต้องมีขั้นด้วยลบใครอยู่ข้างล่างชี้กำลังหาว่าต้องขั้นด้วยลบ ทีนี้คิดเร็วๆเจ็ดส่วนเก้า คู่เนี้ย มันกลายเป็นลบแปดลบห้ากับเจอกับลบสามกลายเป็นลบแปดลบแปดมาบวกกับสี่ก็จะกลายเป็น ลบสี่ ส่วนนี้คิดธรรมดาเลยนะหกลบสองเหลือสี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม แบบนี้ก็ยังไม่เอาไม่เหมาะไม่เหมาะ ยังไม่ตอบชี้กำลังเป็นลบไม่เอา มันก็จะกลายเป็นเศษส่วนแบบชัดๆเลยนะ แยกเป็นสองซีกเลย เจ็ดอยู่ข้างบนเก้าอยู่ข้างล่างเนี่ยโอเคไม่มีปัญหา ใครที่ชี้กำลังเป็นบวก เขาจะอยู่ข้างบนปกติ แต่ถ้าใครชี้กำลังเป็นลบ อยู่ข้างบนเป็น p กำลังลบสี่ ย้ายไปอยู่ข้างล่างจะกลายเป็น p กำลังสี่ ข้อสามเนี่ยครูไม่อ่านโจทย์นะ ตาของเราจะมองเงี้ยส่วนหนึ่ง อันนี้กลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มหนึ่งของเราจะมีตัวเลขแล้วก็มีตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y ถูกปะ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง ไอ้สามกลุ่มที่เขียนไว้ก่อนเนี่ยถือว่าธรรมดาแต่พอไอ้กลุ่มเนี้ยแหละ เฮ้ยมันมียกกำลังซ้อนนะ ถ้าอย่างนั้น ข้อเนี้ยเหมาะที่จะคิดเป็นเลขยกกำลัง สิบหกเนี่ยมันคือสองกำลังสี่ ส่วนแปดตรงเนี้ย มันคือสองกำลังสามยี่สิบห้ามันคือห้ากำลังสอง ตรงอื่นก็ลอกไปก่อน อันเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่มันยกกำลังซ้อนเนี่ย ชี้กำลังข้างนอกสุดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไล่ไปคูณ กับชี้กำลังที่อยู่ข้างในทุกตัวเลย อันนี้จะจากแปดเป็นสองกำลังสามแต่ตัวสองกำลังสามมีกำลังข้างนอกซ้อนเนี่ยเดี๋ยวสองกำลังข้างนอกก็ต้องมาคูณกับชี้กำลังกำลังสามก็คูณกันก็เป็นสองกำลังหก x กำลังหนึ่งเอากำลังสองข้างนอกเข้ามาคูณก็จะกลายเป็น x กำลังสอง y กำลังลบสอง เอากำลังสองข้างนอกเข้ามาคูณก็จะกลายเป็น y กำลังลบสี่ แล้วอันนี้ก็เป็นโจทย์เหมือนข้อหนึ่งกับข้อสองแหละ ครูเรียกโจทย์ที่นี่คือโจทย์เยอะโจทย์ยุ่ง เหมือนเดิมนะครูก็จะจัดกลุ่มให้ดีๆ ส่วนของตัวเลข มาเขียนอยู่ส่วนเดียวกัน นี่คือสองตัวเลข ตัวเลขมีอยู่สี่ตัวอ่ะทีนี้มันส่วนของตัวแปร x ก็จะมี x กำลังสอง คูณกับ x กำลังสอง ข้างล่างเป็น x กำลังสี่ แล้วก็ x กำลังลบสาม แล้วก็ส่วนตัวแปร y ก็จะมีไล่ไปเลยนะเอา y กำลังสาม คูณกับ y กำลัง ลบสี่ ข้างล่างก็ y กำลังสอง นี้คูณกับ y กำลังหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูไปแยกทดข้างนอกนะไปแยกทดข้างๆนะ กลุ่มเนี้ยเดี๋ยวครูไปทดตรงนี้แต่ได้คำตอบอะไรมาครูค่อยมาเขียนตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวครูไปแยกทดข้างๆจะได้อะไรมาครูค่อยมาเขียนคำตอบตรงเนี้ย อันนี้ก็เดี๋ยวไปทดข้างได้อะไรมาเดี๋ยวก็มาเขียนต่อ มันมีสามกลุ่มครูก็เขียนอยู่ไปคิดอย่างแยกคิดสามครั้ง อย่างกลุ่มนี้ ตอนแยกคิดครูก็ไปเขียนโจทย์อันนี้แหละเหมือนโจทย์ข้อนึงอ่ะ ห้ากำลังสามคูณสองกำลังหก ส่วนด้วยสองกำลังสี่คูณด้วยห้ากำลังสองมีฐานห้าถูกไหมถ้าฐานห้าก็เขียนฐานห้าไว้แล้วชี้กำลังคือสามคือข้างบนมาก่อนอะแล้วตามด้วยข้างล่าง หารกันตัวหารเนี่ยก็ต้องคั่นด้วยลบ แต่อีกตัวหนึ่งคือสองก็มีกำลังหกกับกำลังสี่ มันหารกันถ้ามันหารกันไอ้สองตัวนี้ก็ต้องคั่นด้วยลบแล้วก็คิดมาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นห้ากำลัง กำลังหนึ่งตัวเลขมันเขียนมันต้องคั่นด้วยคูณที แล้วก็คูณด้วยสองกำลังสอง ไม่จำเป็นว่าจะต้องสรุปอยู่ในรูปแบบของเลขยกกำลังนะ คือเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังก็จริงอ่ะแต่ถ้าสมมุติเราเราเขียนนี้เขียนแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเราเราคิดเป็นตัวเลขมาเลยเนี่ยสองกำลังสองคือสี่สี่ห้ายี่สิบเอ้ยเขียนแบบนี้น่าจะดูดีกว่าเนาะ เอองั้นตัวเลขส่วนของตัวเลขเนี่ยก็ได้ออกมาแล้ว กลุ่มเนี้ยครูแยกคิดมาแล้วออกมาได้ยี่สิบนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวคิดตัวเลขมา ถ้าเป็นอะไรเนี้ยมันมีอยู่สี่ตัว ข้อเมื่อกี้มันมีอยู่สามตัวถูกปะมีอยู่สามตัวครูคิดทีเดียวพร้อมกันหมด แต่ถ้ามันมีสี่ตัวเออครูก็แยกคิดเป็นข้างบนกับข้างล่างแล้วกัน ข้างบนเนี่ย x กำลังสองคูณ x กำลังสองถ้ามันคูณกันชี้กำลังมารวมกัน รวมกันคิดได้เลยมันคือสี่ ส่วนข้างล่างอ่ะมันก็คือคูณกันแต่คูณกันอยู่ข้างล่างเนี่ยชี้กำลังต้องมารวมกันนะ ถ้าชี้กำลังรวมกันก็คือฐาน x นี่แหละแต่สี่กับลบสามรวมกันก็กลายเป็นหนึ่ง โอเคต่อมา ฐาน y ข้างบนชี้กำลังต้องรวมกันก็จะกลายเป็นสามลบสี่ก็กลายเป็นลบหนึ่ง ส่วนข้างล่างชี้กำลังรวมกันของข้างล่างนะสองกับหนึ่งรวมกันก็กลายเป็น y สาม อ่ะแล้วก็ต่อ อันนี้กูเขียนให้ละเอียดก่อนแล้วกัน มันก็จะกลายเป็น x กำลังสี่ กับหนึ่งต้องลบกัน แล้วก็ y กำลังลบหนึ่งกับกำลังสามก็ต้องลบกัน อันนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบ x กำลังสาม y กำลังลบสี่ แต่ตรงนี้เป็นลบไม่เอามันก็จะต้องตอบในลักษณะของ ยี่สิบ x กำลังสามส่วน y กำลังลบสี่อยู่ข้างบนเป็นลบก็ย้ายมาอยู่ข้างล่าง เป็น y กำลังสี่ที่เป็นบวก นี่ก็จบข้อสามข้อสามตอบตรงนี้ ข้อนี้ เราจะมองเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่ใส่กรอบไว้ก่อนตรงนี้มันคือธรรมดาไม่มีอะไรตัวที่เราจะต้องจัดการก่อนก็คือกลุ่มกลุ่มแรกสุดตรงเนี้ยมันมียกกำลังซ้อนกันอยู่ โอเคเดี๋ยวยกกำลังข้างนอกอ่ะมันก็จะต้อง เข้ามาคูณกับไอ้พวกเนี้ย นี่สามกำลังสองมีกำลังสามข้างนอกกำลังสามมันต้องเข้ามาคูณกับสองสามสองหกก็เป็น สามกำลังหก a กำลังสามมีสามข้างนอกก็สามตรงนี้ก็เข้ามาคูณสามสามเป็นเก้าก็เป็น a กำลังเก้า b กำลังสองสามข้างนอกอีกชั้นหนึ่งก็สามสองหกก็เป็น b กำลังหก โอเคส่วนข้างหลังนี้ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ เขียนเป็นรูปเลขยกกำลังตรงเนี้ยดูแล้วไปต่อแล้วมันยุ่ง เราก็เลยเอาคู่ของเขาก็คือห้ากำลังสองเขียนเป็นเลขที่สิบห้าไปเลย แต่ตรงนี้ก็ลอกไปเลยนะที่เหลือก็ลอกไปเลย ตรงนี้ก็เป็นสองสองห้าแล้วก็ a กำลังลบสอง b กำลังสาม ตรงนี้คือเก้าก็เปลี่ยนให้เหมือนกับคู่ของเขาก็คือเป็น สามกำลังสอง a กำลังสี่ b กำลังลบหนึ่ง โอเคทีนี้มาจัดกลุ่มกันให้ดีๆ จัดกลุ่มเพื่อเพื่อจะได้เวลาเรามองเราจะได้ไม่ต้องกวาดสายตาไปทางนู้นที่ทางนี้ทีเนาะ เอาตัวเลขมากองไว้ตรงหน้าสุด สามกำลังหก คูณด้วยยี่สิบห้าส่วนข้างล่างคือสองสองห้า คูณกับสามกำลังสอง แล้วก็ a a กำลังเก้า อันนี้ a กำลังหนึ่ง นี่ a กำลังลบสอง นี่ a กำลังสี่ เป็นหมดแล้วอ่ะไป b บ้าง b กำลังหก b กำลังลบสอง b กำลังสามแล้วก็ b กำลังลบหนึ่ง ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยจากรูปนี้เฮ้ยตรงนี้ดูง่ายดี เพราะมันเหมือนข้อย่อย สี่จุดหนึ่ง อ่ะโอเคไปคิดมาได้อะไร สี่จุดสอง คิดมาได้อะไร สี่จุดสาม คิดมาได้อะไรคือมองเป็นก้อนๆนะแต่ถ้ามองนี้แต่โอ้โหมันมา เดี๋ยวต้องมองทุกทีตรงนี้ทีลายตานะอันนี้ก็แยกหมวดหมู่อีกแล้ว โอเคอันนี้ก็ ไปคิดมาตรงนี้ ก็จะเป็น ไอ้ตรงฐานสามเนี่ยคิดง่ายมันก็เขียนไปเลยว่าสามกำลังหกแล้วก็ชี้กำลังเนี่ยเขียนรอไว้แต่ตัวที่มันขั้นระหว่างสองตัวนี้มันหารตัวหารเนี่ยมันก็ต้องใส่ตรงเข้าไปแสดงว่าตรงส่วน เลขยกกำลังเนี่ยมันคือสามกำลังสี่โอเค ถ้าเป็นไอ้ตรงเนี้ย ใช้แม่ห้าตัดก่อนนะ ห้ายี่ห้า ห้าสี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเหลือสองห้าห้ายี่ห้า ห้าหนึ่งห้าห้าเก้า อ้าวตรงนี้เป็นเก้าถูกไหมมันก็เหมือนเพื่อนสิ เพราะถ้าเหมือนเพื่อนในในเมื่อเป็นเก้าอ่ะเก้ามันคือสามกำลังสอง เนี่ยที่ต่อได้ก็เป็นสามยกกำลังสี่ ลบลบกันออกมาเป็นสามกำลังสอง ตรงนี้ได้แล้วออกมาเป็น สามกำลังสอง โอเคเอาต่อมา ส่วนตรงนี้ ครูไม่ลอกโจทย์แล้วกันนะครูไม่ลอกนี้นะครูก็คิดไว้ไหมถ้ามันมีตัวเลขยกกำลังอยู่สี่ตัวฐานด้วยกันหมดเลยเนี่ยครูคิดเป็นตัวข้างบนกับตัวข้างล่าง คิดข้างบนก่อนข้างบนก็เอามารวมกัน เก้ากับหนึ่งรวมกันก็กลายเป็นสิบ ส่วนข้างล่างเลขยกกำลังคูณกันเอาชี้กำลังมารวมกันลบสองรวมกับสี่ก็กลายเป็นก็กลายเป็นสอง แล้วก็จะกลายเป็นเลขยกกำลังหารกันหารกันก็เอาชี้กำลังข้างบนกับข้างล่างคั่นด้วยลบก็เป็น a กำลังแปด นะโผล่มาทีละตัวทีละตัวแล้ว ตรงนี้คืออะไรไปคิดมาแล้วได้อะไรมาป๊อกโอเคมาแปะไว้อันนี้ก็ไปแยกคิดมา แต่ละข้อย่อยอ่ะครูก็จะมองเป็นข้อย่อยข้อย่อยข้อย่อย อ่ะทีนี้ ถ้ามีเลขยกกำลังอยู่สี่จำนวนสี่จำนวนคูณคูณหารหารเนี่ยครูจะแยกคิดเป็นข้างบนชุดหนึ่งข้างล่างชุดหนึ่งถ้าเป็นข้างบนมันคูณกันอยู่ชี้กำลังก็ต้องเอามารวมกันหกกับลบสองรวมกันก็กลายเป็นสี่ ข้างล่างก็คูณกันเหมือนกันก็ชี้กำลังมารวมกันก็เป็น สามรวมกับลบหนึ่งก็กลายเป็นสอง และ กลายเป็นเลขยกกำลังหารกันเอาชี้กำลังมาข้ามด้วยลบ ได้และ b กำลังสอง อ้าวแล้วก็มาเขียนแปะไว้ ปั๊บ ไม่ต้องปรับอะไรแล้วตอบแล้ว แต่ถ้าเราไปเขียนวิธีการคิดเลขในระหว่างบรรทัดตรงนี้เราจะโอ้โหที่จะยุ่งเลยแหละดูแล้วแบบโอ้โหยุ่งมากๆ แต่ถ้าเราไปแยกคิดเหมือนเป็นข้อย่อยหนึ่งอ่ะนะ ไอ้เงี้ยโจทย์ธรรมดาที่เราเคยทำอันนี้ก็โจทย์ธรรมดาที่เราเคยทำนี่โจทย์ธรรมดาที่เราเคยทำเพียงแต่ว่าเขาเอาทุกอันมารวมมิตรมันก็เลยดูเยอะ นะ